สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม Earth Audiocity ครับผม
นัท Audiocity ครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าตัวไมโครโฟนไร้สายของ Soundvision รุ่น DW-2GO นะครับผม
ถูกต้องครับ
ซึ่งจุดเด่นของสินค้าตัวนี้นะผมก็อย่างที่พี่นัทแล้วก็คุณผู้ชมเห็นผม เอาแค่ตัว Product หรือสีก่อน เอาแค่สีของไมค์เนี่ยแล้วก็จะเห็นว่าเป็นสีที่ค่อนข้างสวยงาม มีความโดดเด่นง่ายๆถือแล้วชัด
ใช่มีกี่สีครับ
มีทั้งหมด 5 สีครับผมจะมีสีดำ
อืม
สีขาว สีม่วง
ใช่แล้ว
แล้วก็สีชมพู แล้วก็จะเป็นตัวนี้ของสีฟ้า
ใช่
แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อีกหนึ่งอย่างนะผมก็คือตัว receiver นะครับผมที่เป็นแบบพกพาใช่ไหมพี่นัท
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
มีพกพา มีแบตเตอรี่ในตัว ก็คือเอาตัวนี้ครับเสียบกับตัวลำโพงหรือตัว mix
มิกเซอร์หรือว่า
ก็สามารถ
amp บางประเภทที่แบบมีช่องรองรับไมค์ได้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือจะใช้ได้เลย
เสียบได้เลย
ใช้งานง่ายก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคของสินค้าหรือ
ง่าย
product ตัวนี้
ๆครับ
ทำอะไรได้บ้าง
โอเค
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผม
ครับผม ก็สำหรับสเปคเบื้องต้นของ DW-2GO รุ่นนี้นะครับ จะเป็นช่วงความถี่แบบ UHF ด้วย จะอยู่ในช่วง 694.5 ถึง 702.7 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้ช่องความถี่มารวม 83 Channel ครับ ไมค์1 48 Channel แล้วก็ไมค์2 42 Channel นะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของความถี่รุ่นนี้ครับ ก็คือจะมีการเข้ารหัสเป็นรหัสประจำตัวแบบดิจิตอลนะครับ ช่วยแก้ปัญหาสัญญาณความถี่รบกวนต่างๆที่ตัวไมค์ครับจะมี IR Sync สำหรับ sync สัญญาณระหว่างตัวรับกับตัวไมค์นะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ด้านใน
ตัว IR Sync ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม
ใช่ครับ ก็ช่วยให้การจับคู่กับตัวรับเป็นเรื่องง่ายๆเลย หน้าจอแสดงผลก็จะเป็นแบบ TFT นะครับ เห็นสถานะต่างๆ ชัดเจนดี
ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องนะครับผมก็จะมีตัว receiver แล้วก็มีสายชาร์จ Type C เพราะว่า receiver ใช้ Type C นะครับผม แล้วก็จะมีถ่าน
ครับ
2A ตัวแบตเตอรี่ 2A ให้ทั้งหมด
อ๋อ
4 ก้อนแล้วก็ตัวไมค์ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีคู่มืออยู่ในกล่องนี้ด้วย
ถูกต้อง
กล่องก็ได้ด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ได้กล่องไปด้วย
ใช้พกพาได้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน คือเขามีเอฟเฟกต์ในตัวด้วย
ใช่มี
ก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้ 5 ระดับนะครับ
ก็ที่ตัว receiver นะผมก็จะมีจอแสดงผลจะมีช่องไมค์1ไมค์2แบตเตอรี่ของตัว receiver แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างนะผมจะเป็นความดังของไมค์ถัดลงมาอีกจะเป็นตัว เอฟเฟกต์ซึ่งเอฟเฟกต์ก็สามารถปรับทั้งหมด 5 แบบ แล้วก็สุดท้ายนะผมก็จะเป็นความถี่ แล้วก็จะมีปุ่ม 5 ปุ่มนะผมก็ปุ่มตั้งค่าปุ่มสแกนเปิดปิด แล้วก็ที่เป็นเหมือน play ไป play มาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเลือกว่าจะเอาความดังเท่าไหร่เอาเอฟเฟกต์เท่าไหร่ความถี่เท่าไหร่อย่างนี้ครับการ sync ตัว receiver กับตัวไมโครโฟนนะครับผมขั้นแรกนะผมก็หมุนตัวไมโครโฟนออกมาเพื่อให้เขาแสดง IR ตรงนี้ครับผมกดตรงนี้ที่ตัว receiver ที่เป็นตัวปุ่มเหมือนลูกศรตั้งค่านะผมแล้วก็กดตัวที่เป็นสัญญาณ Wi-Fi แล้วเราก็สามารถ sync ได้เลย พอ sync แล้วผมตัวหน้าจอไมโครโฟนก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม
เสียงตะโพนปะตึงเทงขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไปทั่วลานประลามพิธี10 นิ้วปนด จะลดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงไทย เสียง ตะโพนปะตึงเทงขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไปทั่วลานประลามพิธี10 นิ้วปนด จะลดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงไทย
ก็จบแล้วนะผมกับการสอนการใช้งานเบื้องต้นใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ครับ
ก็ถ้าใครสนใจราคาก็ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรจับต้องได้
จับต้องได้แน่นอน
อยู่ที่ 4,900 บาท ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ audiocity.co.th หรือ line @audiocity ครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่าง
ครับผม
โอเคนะผมยังไงวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ